เริ่มเกม
โอเคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สี่
เจอจิ้งจอก วันนี้มากับออฟมอนะครับเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไง
Double 6 8
หม้อเปิดคุกมาเราต้องเป็นกลยุทธ์ของเรา
11
ปัดโธ
Double 4
ถ้าจะไม่ดีละ สงสัยจะโดนเกาะ
5ตาฉันแล้ว Double 10ตาฉันแล้ว
รอดตัว
Double 8ตาฉันแล้ว Double 12เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค 10
โดนตัด อ้าว ทำไมไปเอาเกาะ เอาทำจบเลย
Double 4 4
ไม่ได้กีธงด้วยนะเนี่ย เบิ้ลเลย
10
โอเค จบ
Double 12
เบิ้ลสอง
8
อ้าววันนี้มาสวย
ยอดนักลงทุน
เอามาต่อเกม2กันครับ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คนแรก
ได้เล่นเป็นคนที่3
โอเค หม้อเปิด8สูตรเรา
Double 10 Double
อื้อหือวันนี้มาหล่อ
4 Double 12สร้างแลนด์มาร์ค Double 4 Double 10 10
อ่ะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
หืม
Double 12
ของออกรัวๆ
Double 10
อือหือ
Double 12
อือหือ เฮ้ย แบ่งกันเล่นบ้าง
ตาฉันแล้ว Double 12
เชิญ
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว Double 12 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
โอ้แท็กซี่ หายหัว
Double 6 11 Double 2
วันนี้มาหล่อวันนี้มาหล่อ หม้อมาหล่ออดด่าเลยนะ
Double 4อย่าเอาเมืองฉันไป Double 12 5ตาฉันแล้ว
อืม
4
กดหกไปมาสี่วะ
Double 12 5ว้าวชนะแล้ว อย่าเอาเมืองฉันไป
โอ้โหมาหล่อวันนี้มาเต็ม
9
นั่น
Double 2เสี่ยงดวง อย่าเอาเมืองฉันไป Double
โอ้โห
4 8ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการเลย ตาฉันแล้ว 8 8อย่าเอาเมืองฉันไป 6 10ตาฉันแล้ว 9เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว11 7อย่าเอาเมืองฉันไป8 5ตาฉันแล้ว6 8 3
ไม่ขี้หมอ
Double 10
เขาตัดเราไม่ได้
Double 12 สล็อต
มันก็ดวง
คนตกโดน เสี่ยงดวง เจ๋งอ่ะ คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
หืม
8ตาฉันแล้ว Double 6ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว Double 2ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
จบ
ยึดเมืองได้แล้ว ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน สวัสดีค่ะ